สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างเชลซีพบกับคริสตัลพาเลซราคาต่อรองเนี่ยเปิดมาให้เชลซีต่อ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งครับเชลซีเตรียมเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของทีมคริสตัลพาเลซโดยเจ้าบ้านเชลซีของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดสภาพทีมนั้นก็ยังคงมีปัญหาในแดนหน้าอยู่นะครับแต่ด้วยตัวผู้เล่นที่มีเนี่ยก็ยังพร้อมรบอยู่ซึ่งเกมที่แล้วของพวกเขานั้นก็เพิ่งจะตกรอบในเกมบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพมาด้วยนะครับด้วยการแพ้มาต่อฮอตแนมฮอสเปอร์ในการดวลจุดโทษทำให้2เกมหลังสุดนั้นก็ยังคงไม่ชนะใครนะครับเกมรับก็ยังคงเสียประตูเยอะอยู่ส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซนะครับภายใต้การทำทีมของรอยฮอดสันพาทีมนั้นแพ้มาเป็นเกมแรกนะครับต่อทีมอย่างเอเวอร์ตันทำให้เป็นการแพ้หนแรกกับซีซั่นใหม่ในเกมลีกเลยนะครับดูแล้วเกมนี้เนี่ยคริสตัลพาเลซมีลุ้นด้วยความระวังตัวมากกว่านะครับทีเด็ดของพวกเขานั้นก็ยังเป็นลูกสวนกลับแม้ว่าเจ้าถิ่นจะดูเหนือกว่าแต่เกมนี้ถ้าดันชนะขึ้นมาสกอร์ไม่น่าขาดหรอกครับทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยอินซีผงาดคริสตัลพาเลซสกอร์ที่คาดคริสตัลพาเลซบุกมาเสมอกับเชลซี 1-1